แล้วก็วิธีการทำความสะอาด ส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่ามาต่อขนตาจะไม่ปัดมาสคาร่าหรือหรือแต่งตามาก แต่ถ้าปัดมาแนะนำให้ใช้ eye remover ก่อน แล้วทีนี้เวลาใช้ eye remover เช็ดน่ะ มันจะมีคราบมันความมันต่างๆ ให้เราใช้ cleansing เช็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็น้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง แต่อันเนี้ย ลูกค้าท่านเนี้ยคือไม่ได้ต่อไม่ได้ปัดมาสคาร่ามา เราก็จะทำความสะอาดโดยใช้ cleansing ไปเลย cleansing ก็คือ cleansing ทั่วไป แต่ว่าอยากให้เลือกที่เป็นแบบ สูตรอ่อนโยนอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะ แพ้ง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เห็นแบบตามร้านใช้เยอะๆก็จะเป็น พวกกานิเย่พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแพ้ เราก็เช็ดไปเลยค่ะ เช็ดคราบมันคราบโปรตีนต่างๆ ถ้าเราทำความสะอาดดี การต่อขนตาก็จะติดทนนานขึ้น คราบแป้งคราบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อย เวลาเช็ดให้เช็ดเบาๆนะคะ เพราะว่าเบ้าตาของลูกค้าบวกกับหนังตาของลูกค้ามันค่อนข้างแบบอ่อนโยนบางเบาอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ พอเราเช็ด cleansing เสร็จแล้วก็เช็ดด้วยทำความสะอาดด้วยน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง